ไปต่อครับยังไม่หมด มีหน้ากากรถเกี่ยวด้วย
อะไรก็ไม่รู้ครับสองอันนี้ เอา50,000ตัวนั้นเครื่อง110ตัวนี้เครื่อง100 ขาว
อันไหนเป็นอันนี้อ๋ออันนี้มีเครื่องอยู่
ใช่ครับ110เกียร์ พร้อม สองอันนี้
เครื่องเกียร์อยู่ครับ
เผื่อใครจะเอาไปทำอีแตน 50,000
คาซี สองคันนี้เลย
ใช่ครับ
นี่นะ
ขายทั้งรถเลย
ขายคู่เลยครับ50,000เลย โอ้โห
เป็น6 ล้อทั้งคู่
คันล่างก็มีเครื่องอยู่
ครับคันล่างเป็นเครื่อง100
นี่ครับเครื่อง โอเคอยู่นะเนี่ยสองคันนะครับ50,000 บาท
เอาไปทำเทรลเลอร์ก็ได้เอาไป ทำอะไรกินบาทาได้เลยครับ
หน้ากากเจ้าช้าง อันนี้อะไรพี่รถร็อกกี้
ตัวนี้เป็นอีซูซุ แต่ว่ามันวางเครื่องฮีโน่ HO7
อ๋อ
ตัวนี้จะเป็น195 250,000
250,000ครับคันนี้
พร้อมสะพานขึ้นรถเกียร์
6 ล้อนะ6 ล้อยาง9ครับ หางเทรลเลอร์ เป็นหัวร็อกกี้แต่ว่าเครื่องฮีโน่
ครับเครื่อง HO7
เครื่อง HO7D เอาพี่
ลุยต่อ
โอ้คันนี้ยังอยู่ครับ
ตัวนี้เอา120,000
120,000นี่ครับ NPR
ตัวนี้ซาก M7
ซาก M70
อันนี้ขายตัวนี้ขาย100,000ครับ
100,000 บาท
เครื่องดีๆสตาร์ทติดไม่มีคันหน้า
โอ้มีเครื่อง
ครับ เครื่องดีมากคันนี้
นี่ครับเครื่องสตาร์ทติดอยู่นะครับ
สตาร์ทติดครับ100,000พอ
ขายยกอย่างนี้เลยเหรอพี่
ยกคันนี้เลย
อ๋อเนี่ยนะครับ100,000 บาท
เผื่อใครจะเอาไปเป็นอะไรไปเอาท่อนเกียร์ท่อนท้ายท่อน เอาเครื่องเอาอะไรได้หมด
เครื่องเกียร์อยู่นะครับ ชุดท้ายก็อยู่นะ
ชุดคันหน้าก็
แต่ไม่มีไอ้คานล้อหน้าครับ
ตก 30,000
โอ้ นี่ครับ ชุดหลังก็อยู่นะ
ครับ แล้วก็จะเป็นหัวยาว
หัวยาวคันนี้
หัวยาวคันนี้มาใหม่
อันนี้มาใหม่
คันเก่าไปแล้ว ชอบจังเลยรถหัวยาว นี่ก็น่าจะเป็นเครื่อง120 TX นะ
นี่ขายเท่าไหร่พี่คันนี้
ตอนนี้เอา 90,000 ครับเล่มทะเบียนพร้อม
90,000 พร้อมเล่มทะเบียนนะครับ
ตามสภาพครับตัวนี้ขึ้นสไลด์มาแต่ว่าก็เจ้าของเดิมเขาก็ว่าใช้ได้นะ
อ๋อนี่ยังไม่ได้เช็ค
ทะเบียน ทะเบียนปี63
โดนแล้วพี่
โดนละเล่นผมละ
โดนแตนไล่ 90,000นะครับคันนี้ โอเค
ไฟ
เทรลเลอร์
ตัวนี้ขึ้นรถเกี่ยวทำไมไฟได้ขึ้น AX 200ได้
ช้างน้อยไวไฟนะครับ
แต่ว่าไฟกับ AX 200 AX 200จะเป็นของศักดิ์พัฒนา
รถเกียวใหญ่แต่ว่ารุ่นเล็กนะตัวนี้
ครับ ตัวนี้ 35,000
ใหญ่อยู่นะ กี่เมตรอะพี่ยาว
ตัวนี้ยาวน่าจะอยู่ประมาณ5 เมตร
5 เมตร
สูสี5 เมตรครับ
35,000เนี่ยนะครับ เทรลเลอร์ลากใหญ่
แล้วก็เคนแคนเตอร์ยังอยู่
อ๋อนี่ครับแคนเตอร์
เขาที่แล้วขายเท่าไหร่ไม่รู้
ตัวนี้ เคยลองให้ดูนะครับสตาร์ทติด
เครื่องดี มีลูกค้ามาจองแล้วลูกค้าหาเงินไม่ได้ก็เลย
อ๋อ
ขอมัดจำคืน ตัวนี้วันนี้ขาย 150,000
150,000
ครั้งที่แล้วน่าจะขาย 170,000
150,000ครับคันนี้พร้อมใช้งานนะครับ เคนใช้ได้ปกติหมดเลย
เครื่องดีมาก
เครื่องนิ่มมากนะครับลองแล้ว
อันนี้ก็ยังอยู่ครับดำทุนน้อย
ดำ ทุนน้อย
ไม่รู้ว่ามันมาจากไหนครับว่าทุนน้อย
ดำทุนน้อย195
เครื่องหลวมก็สีสวยครับ
เครื่องรวมก็สีสวย
ก่อนหน้านี้ยังไม่อยากขายเพราะว่ายังไม่ได้เล่มมาอันนี้เพิ่งได้เล่มมา
อ๋อ
เพิ่งได้เล่มทะเบียนมาสดๆร้อนๆปล่อยออกไปเลย เอา 240,000 พอ
240,000ครับ
ขาดทุนยับเยินเลยคันนี้
240,000พร้อมเล่มทะเบียน
ครับ
เครื่อง195นะครับแต่ว่าหลวมหน่อย
เครื่อง 195เล่มทะเบียนพร้อม
240,000ครับทุนน้อยยังอยู่นะคันนี้
อันนี้ติดจองแล้วรอส่งลูกค้า
คันนี้นะ
ครับ
อ๋อคันนี้จบแล้วครับ
กทม
ไปไกลด้วย
น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าเราจะส่งลูกค้า ครับคันนี้ก็ยังอยู่ครับคันนี้
คันนี้ดำยางเก้า
ย้ำว่าเครื่องไม่ติดไม่มีเอกสารนะครับ
เครื่องไม่ติดไม่มีเอกสาร
ครับผมเครื่องไม่ติดไม่มีเล่มทะเบียนแต่ว่าชุดดำยังอยู่ครบเอา 70,000 ครับ
70,000
ครับ
ยังไม่ติดเนาะพี่
ไม่ได้ลองครับว่าอันนี้รอยลูกค้ายกดู
ยังไม่ได้ลอง อ๋อ
ครับเอา 70,000 พอ
70,000ครับคันนี้
เคลียร์พื้นที่ตรงนี้ออก ก็แล้วกันตัวนี้มีหัว มีกระดองคิด
กระดองจิ๊บตัวนี้ อันนี้ขายเท่าไหร่
อันนี้ขาย 5,000
5,000
ได้เครื่องไปด้วยเครื่องคิด
เอาได้เครื่องด้วย
เครื่องได้เกียร์ไปพร้อมเลย
อ๋อนี่เครื่องมันนะพี่
ครับผม
แต่คัสซีไม่อยู่เนาะ
คัสซีไม่อยู่ครับ
คัสซีไม่อยู่แล้ว
ครับ
5,000ครับเนี่ยรวมเลยทั้งชุดนี้
ยกไปเลย ไอ้ตัวนี้20,000
อันนี้20,000
ครับเป็นรถเขาเรียกว่าเสือภูเขา
เสื้อภูเขา
มีเครื่องพร้อมเป็นเครื่อง18แรง2สูบโควต้า
อ๋อ
มีเกียร์พร้อมเรียบร้อย ไปไล่น้ำมัน
20,000
ใช่ครับ
นี่ครับเป็นรถแปลกๆนะ
แล้วก็จะเป็นดำคันนั้นก็70,000ไป
อันนี้นะ เดี๋ยวไป
115เครื่องหลวม
ดูข้างหน้าหน่อยพี่
ไม่มีทะเบียน
นี่ครับ
เครื่องหลวมนะ
70,000
ครับ
เครื่องรวมไม่มีทะเบียน
ครับติดเอฟหน้าหลัง
เอฟหน้าหลังโอ้โหล้อยื่นเลยนะ
ครับเกียร์ล็อก
เนี่ยล้อใหญ่ออกมาเลย
เครื่อง6เครื่อง4 BD 1
4BD1 เฟืองหลังน่าจะใหญ่ครับล้อล้นเลยนะครับ
นะฮะ
70,000 บาทไม่มีเล่ม
ครับ
เครื่องรวม
ครับ แล้วก็ซากรถเกี่ยวเผื่อใครอยากได้เอาไปทำอะไรก็
อ๋ออันนี้ซากรถเกี่ยว
ซากรถเกี่ยวตัวนี้ซากรถเกี่ยวควายทอง
ควายทอง
ตัวนี้เอา35,000
35,000ครับ
เครื่องมี ตัวเดินมี
มีเครื่องมีตัวเดิน
35,000โคตรคุ้มเลยครับ
35,000
ตัวเดินได้ตัวเดินกับปั๊มไปก็คุ้มละ แตกเหลือข้างเดียว
ควายทองครับ
ฮะ แล้วตัวนี้ ซากรถเกี่ยว ZAI
ZAI
ZAI ตัวนี้เอา20,000
20,000
เผื่อใครจะหาเอาตู้เอาปากเอาอะไรไป
ทั้งคันอย่างนี้เลยนะพี่ 20,000
ใช่ครับ เอาเคนยกขึ้นให้เลย
มาก็เดี๋ยวยกให้เลยครับ
ครับ
20,000 บาท อันนี้ละพี่เนี่ยใกล้ๆกัน
ตัวนี้เอา75,000
75,000
มีสะพานขึ้นรถเกี่ยวได้ขึ้นรถเกี่ยวได้ถึง105ตัวนี้เครื่องหลวม
เครื่องรวม
เครื่องจะหลวมๆหน่อยแต่ว่าขับได้สตาร์ทติดขับได้
แต่ว่าขับได้นะ สตาร์ทติดขับได้ครับ
มีเล่มทะเบียนนะตัวนี้
75,000 มีเล่มทะเบียนพร้อม
เครื่อง 100 แรง
เครื่อง100แรง
ครับ
75,000ครับนี่สะพาน ขึ้นรถเกี่ยวได้
ครับมีสะพานไฮดรอลิกขึ้นรถเกี่ยวได้
อันนี้
ตัวนี้ยังอยู่ตัวนี้เอา130,000
130,000อันนี้มันเขาเรียกอะไรนะพี่ NPR ไหม
NPR หัวกว้างตัวนี้
NPR 115หรือเปล่า
115ครับ4BD1
115ครับคันนี้หัวลากคัสซี มีเล่มไหมครับ
เล่มทะเบียนพร้อมครับ
มีเล่มทะเบียน เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ ดูหน้าหน่อย
รถไถน้อยสองคัน
นี่ครับ130,000นะคันนี้ รถไถคันนี้
สองคันนี้ขายเหมา นี่
อิเซกิครับ
ตัวนี้ อีซิกิ
อิเซกิ
ตัวนั้นก็อีซิกิ
สองคันนี้นะครับ
สองคันนี้ขายเหมา30,000
30,000 บาท
ครับ ตามสภาพครับ
นี่นะ
30,000
สองคันนี้ครับ
ครับ
30,000 บาท
ครับน่าจะประมาณ20กว่าแรงแหละแต่ว่าเอาไปตามสภาพ ไปเช็คเอานะครับ บิ๊กฟุตคันนี้ก็ขายครับ
บิ๊กฟุตคันนี้
บิ๊กฟุตคันนี้มีเล่มนะครับ
มีเล่มด้วยเอา
มีเล่มแต่ว่ายังไม่ได้ลงเล่มอะไรมันเป็นเดิมมันเป็น KB
อ๋อ
เครื่องก็เป็นเครื่อง อีซู
ก็คือช่วงล่างนี้ยังไม่ได้ลงเล่ม
ยัง
ที่ว่าแปลงเป็นบิ๊กฟุต
ใช่เขาแปลงเป็นบิ๊กฟุตมา
อันนี้มันขับได้ไหมพี่
ก็แต่ก่อนผมก็ขับเล่นอยู่นะ
เหรอ
ควาย <laughs> ปัด <laughs> มันเป็นเครื่องอีซูไอตัว เดียวกันกับอีซูรถตู้บัดดี้ครับ
อ๋อ
เขาเรียกเครื่องอีซูจิมินี่
ก่อนจอดก็ขับได้ครับคันนี้ ปล่อยเท่าไหร่ครับพี่คันนี้
ตัวนี้เอา 70,000 ครับเล่มทะเบียนพร้อม
70,000 พร้อมเล่มทะเบียน 70,000 บาท โอ้คันนี้
แล้วก็ตัวนี้จะเป็น เป็นคัสซีบัสเหมือนกันแหละเขาประกอบมาแต่ ไม่ได้จดเล่ม
คันนี้เป็นรถประกอบ
ตัวนี้ เป็นเครื่อง 6BF เหมือนกัน185 อีซู ชิซี่ power ตอนนี้เอา 280,000
280,000
ครับไม่มีเล่มนะ
อันนี้คล้ายๆไอ้รถคันข้างหน้าเลยเนาะพี่
เหมือนกันมาด้วยกันอยู่ด้วยกันเลยนะครับสองคันนี้
มาด้วยกันโอ้สีเหมือนกันเลย แต่ว่าข้างหน้าจะเป็นเดก้านะจากคลิปที่แล้ว คันนี้ก็ถูกลงมา10,000นะครับเหลือ 280,000
ครับ
เป็นรถประกอบแล้วก็ไม่มีเล่ม
ครับ
นี่นะครับรถดำยางเก้า
ใช้งานได้ปกติ
ใช้งานได้ปกติเลยโอ้โห
ครับเครื่องดีเครื่องดีสวย
น่าขับนะครับ
แล้วก็จะเป็นจิ๊บตัวนี้
จี๊ป
เอา 60,000
60,000
สตาร์ทติดขับได้เครื่องฝาแดงไอ้นิสสัน
โอ้เครื่องนิสสันฝาแดงนะครับขับได้เลย
เป็น ใช่ครับขับได้เลย
โอ้โห 60,000
ใช่
60,000นะครับคันนี้
ไม่มี ตัวนี้มีเล่มนะ
มีเล่ม
เล่มเดิมมันเป็นเล่มของไอ้แคริบเบียน
อ๋อ
ผมอะไร power เครื่องนิสสันฝาแดง จะจอดนาน
นี่ครับเครื่อง
เครื่องดีมากคันนี้ ตามสภาพ
60,000นะครับคันนี้ แล้วก็
ตัวนี้ 20,000
20,000
27 แรง ตัวนี้เครื่อง3สูบ
ฟอร์ด
อิซิกิ
อิซากิ
เครื่อง3สูบ
3สูบครับ
ครับ ไปเก็บรายละเอียดนิดหน่อยครับ
20,000
ก่อนน่าจะมาจอดก็ขับได้ปกติ เครื่องดีนะคันนี้
ก่อนจอดก็คือสตาร์ทติดขับได้นะครับแต่ตอนนี้จอดนานแล้ว
ครับผม
ต้องเอาไปเช็คหน่อยนะครับ
แต่ว่าคันนี้ขายแล้ว เราขาย
ไอ้คันนี้ขายแล้ว อันนี้เท่าไหร่นะ 250,000หรือเปล่าพี่ที่ว่าตอนนั้น
ครับ 250,000ครับ
ขายแล้วนะครับไอ อะไรนะซิงไฮเทคกระบะพื้นเรียบนะครับ 250,000 ติดจองแล้วนะครับ เนี่ยยังมีคนถามมาอยู่นะครับคันนี้ ขายเรียบร้อย ต่อมาครับ
ตัวนี้ โครงรถเกี่ยวไม่มีเครื่อง
โครงรถเกี่ยวไม่มีเครื่อง
ครับเพราะว่าตอนนี้ลูกค้าจองเครื่องไว้แล้ว
อ๋อก็คือจะรื้อเครื่องออก
จะเอาเครื่องให้ลูกค้า ตัวนี้แท็กสวยนะสองข้างเลย ตัวนี้ไม่มีเฉพาะเครื่องเอา
ไม่มีเฉพาะเครื่องนะครับคันนี้
60,000
60,000 บาท
แล้วก็ น้ำที่แปด
โอ้อันนี้ก็ดำยางเก้าเหมือนกัน
น้ำห้องเกษตร ตัวนี้เครื่องหลวม
เครื่องรวม
เครื่องหลวมคันนี้เอา220,000
220,000มีเล่มไหมพี่
เล่มทะเบียนพร้อม
เล่มทะเบียนพร้อมด้วย
ครับ
220,000ครับ
ภาษีไม่ผ่านครับภาษี
โอ้ภาษีเต็มด้วยครับสุดยอดเลย
ครับ เครื่องหลวม
แต่ว่าเครื่องมันหลวมนะ 220,000เอาไปฟิตเครื่องหน่อยก็ น่าจะใช้ได้เลย หัวก็สวยอยู่นะครับ
คันนี้ขับผมขับมา ลูกน้องขับมาจากอุดร
F18
นี่ก็20,000
20,000
แล้วก็ คูต้า แมคโครคูต้าคันนี้ 350,000รถปี 59
อันนี้ก็ขายนะ350,000เนี่ยไอ้แมคโครนี่ครับที่เดินอยู่นะ350,000ครับ
ปี59 4,000 กว่าชั่วโมง คันนี้350,000
รถปี59
ครับเล่มทะเบียนพร้อม
เล่มทะเบียนพร้อมนะครับ
ครับ แล้วก็จะมีล็อกกี้ยาง9คันนี้
คันต่อมาครับร็อกกี้ยาง9
ตัวนี้
ตัวนี้จะเป็นช่วงยาวนะ
เครื่อง ใช่ตัวนี้เครื่อง ตัวนี้เครื่อง 6BG Turbo 175 Turbo สภาพนางฟ้าเลยตัวนี้เบรกทิฟฟี่พวงมาลัย power
6BG Turbo 175 Turbo นะครับ
ครับพร้อมใช้งาน เครื่องดีทันที
ทิฟฟี่
สวยเลย
พวงมาลัย power
ครับ อันนี้ ซับล่างซับบนมาพร้อมใช้งานแล้วสวยๆเลย สวยมากรถคันนี้ คันนี้250,000 วิ่งทางไกลได้เลย
250,000 โอ้
เครื่องดีมาก
พี่พิทักษ์บอกเครื่องดีมากครับคันนี้ นี่นะ สวยอยู่ครับ
บางทีรถเทรลเลอร์ในร้านวิ่งงานไม่ทันก็คันนี้ไปส่งรถไถลูกค้า
นี่ครับหัวร็อกกี้ครับ 250,000ครับโอ้ ไม่แพงครับ แล้วก็
ตัวนี้110
อันนี้
NPR 110
NPR 110ครับ
ตัวนี้150,000พร้อมสะพาน
150,000ครับ
แต่ว่าสะพานไม่ค่อยสวยเท่าไหร่
พร้อมไอ้บันไดนี่เนาะ
พร้อมสะพานยกขึ้นให้เราดู
150,000พร้อมเล่ม
ครับ ก็จะเป็นไทเกอร์
โอ้ไทเกอร์ครับ
คันนี้เครื่อง2,500
ไทเกอร์แคป
อันนี้85,000เล่มทะเบียนพร้อม
85,000อันนี้ขี่ได้ยังครับพี่
ขับได้ปกติครับ
ขับได้แล้วนะครับ
เล่มพร้อม
โอ้มีเครื่องเสียงด้วย
มี <laughs> เครื่องเสียงด้วย
เท่าไหร่นะพี่คันนี้
85,000ครับ
85,000เอานี่นะครับ85,000ครับ เล่มทะเบียนพร้อม เอาไปทำสีหน่อยน่าจะโอเคอยู่นะ
เครื่องดีนะเครื่องดีคัสซีก็สวยด้วย
เครื่องดีคัสซีสวย
อะไร power
พวงมาลัย power ด้วย
ครับ สำหรับที่ใครที่หาไปไว้ใช้งาน
85,000นะครับ
15,000ถูกกว่าอีแตน
โอ้นี่เทรลเลอร์ใหม่ๆเลย
เทรลเลอร์ใหม่อันนี้ตัวละ37,000ครับ
คันละ37,000
ตัวนี้เทรลเลอร์ขึ้นรถเกี่ยว DC 70
ขึ้น DC 70นะครับ
ครับ 37,000 บาท
37,000 บาท
ก็ตัวนี้ก็จะเป็นรถไถ26แรง L 2605ตัวนี้ตามสภาพสตาร์ทติดขับได้
L26 แรง ขับได้นะครับคันนี้
ตัวนี้100,000
100,000 บาท
ตัวรถกับใบดัน แล้วก็จะเป็นฟอร์ด
Ford
ตัวนั้น สตาร์ทไม่ติด
อันนี้สตาร์ทไม่ติด
เอา120,000พอ
120,000ครับ
มีใบดันให้
มีใบดันนะ
ครับใบดันมีให้
แต่ว่ายังสตาร์ทไม่ติด
120,000 นี่เป็นฟอร์ด5,000 T3
Ford 5,000ครับ
เป็น5,077แล้วก็ อันนี้รถไถ น่าจะเป็นอินเตอร์
อินเตอร์
คันนี้เอา 30,000เอาไปแยกออก
30,000
หรือว่า เจ้าของเขาก็บอกว่าขับได้นะ <laughs> ขาย30,000ก็พอ
30,000 ครับ
อุปกรณ์ด้านหน้าอะไรมี เนี่ยตามลูกเลยครับ
ตามรูปตามสภาพนี้เลย
คุ้มเลย ใช่
30,000นะครับ
ก็แมคโครมิซู
แมคโครมิตซู คันนี้
อันนี้เอา200,000ครับ140
200,000ถ้วน
140
140
อันนี้เป็นตัวเดิน12 HP
อันนี้ขับได้เลยไหมพี่
ขับได้ครับ
ขับได้เลยนะครับ
ครับ200,000 140
200,000 บาท
เป็นตัวเดิน12 HP แล้วตัวนี้เป็นตัวเดินใหญ่
ตัวเดิน 12 HT
ครับ
นี่ครับตัวเดิน
เอาไปตัดก็คุ้มครับ
ตัวเดินเหมือนรถเกี่ยวเลยครับ นี่นะ
แล้วก็คันนี้ก็รถเกี่ยวอีกคันนึง
อ๋อคันนี้
พร้อมใช้งาน
พร้อมใช้งานครับ DC 60 115,000
ใช้งานได้เลย
นะครับ
แท็กสวยๆสองข้างเลยแท็กใหม่ๆเลยสองข้างเลยครับ 115,000พอ
115,000นะครับคันนี้ พร้อมใช้งานครับโอ้โห